สวัสดีปีใหม่ค่ะเพื่อนๆไลฟ์นี้น่าจะเป็นไลฟ์แรกที่เราเพิ่งได้มาคุยกันนะคะหลังจากปี 2514 หลังจากปีใหม่ผ่านไปนะคะปีนี้เข้าสู่ปี 2564 แล้วนะคะก็ขอถือโอกาสนี้ในการอวยพรให้เพื่อนๆที่ติดตามไลฟ์เนี่ยนะคะมีความสุขนะคะกับกลิ่นหอมแล้วก็ มีความสุขกับปีใหม่ที่ผ่านมานะกับปีใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะคะ หลายๆท่านนะคะก็จะรู้สึกว่าปีนี้มันเป็นปีที่ยากลำบากเนาะแต่ว่าเราก็สู้ไปด้วยกันนะคะแล้วก็เรายังมีสิ่งหนึ่งที่พอผ่อนคลายเราจากสถานการณ์ที่วิกฤตนะคะเราก็ยังใช้เป็นตัวพิสูจได้ว่าเรายังไม่ป่วยเป็นโควิดไปก็คือน้ำหอมนั่นเองเพราะว่าหลายท่านบอกกันแล้วนะคะมีงานวิจัยบอกกันมาแล้วว่าคนที่เป็นโควิดก็จะไม่ได้กลิ่นหอมดังนั้นเราก็มาทดสอบภูมิต้านทานของตัวเองโดยการดมน้ำหอมทุกวันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะทุกวันนี้ให้ใช้น้ำหอมถ้าท่านยังได้กลิ่นแสดงว่าท่านยังอยู่รอดปลอดภัยนะคะอ่ะแต่ว่าอวยพรกันไปแล้วล่ะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเริ่มสรุปน้ำหอมที่โกได้ใช้กันมาตลอด1สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็คือHypnotic Poison ตัว EDP นะคะซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะคะ EDP จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ Hypnotic Poison เนี่ยมีการ reformulate แล้วก็มี flanker ออกมามากมายอย่างเช่น Hypnotic Poison Sensuelle อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มี Hypnotic Poison EDT ออกมาก่อนนะคะเปลี่ยนแพ็กเกจไปหลายรอบแล้วก็กลายเป็น Hypnotic Poison EDP ซึ่ง EDP เวอร์ชันแรกเนี่ยนะคะจะมีคอหนังมัดมีเชือกหนังรัดอยู่ข้างบนแล้วก็มีตาคลั่งอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าของโกเนี่ยเป็น Flanker Hypnotic Poison ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเมื่อประมาณสักปลายปีที่แล้วนะคะก็คือจะเห็นว่า ขวดนะคะก็จะเปลี่ยนไปก็คือคอเป็นสีเงินไม่มีคอหนังมัดละ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆโกเนี่ยนะคะเกริ่นกันอีกรอบหนึ่งว่าโกเป็นแฟน Hypnotic Poison มีประวัติมีความทรงจำมากมายกับ Hypnotic Poison นะคะก็เรียกว่าใช้มาตลอดแหละผมมี Hypnotic Poison ใช้มา อันนี้คือขวดเท่าที่มีนะคะเป็นเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันแรกๆเลยนะครับซึ่งเป็นเวอร์ชัน EDT นะคะซึ่งรุ่นเก่าเนี่ยนะคะสังเกตได้ว่าขวดมันจะเป็นคล้ายๆเงาเงา rubber มันจะแบบดูไม่แพงอะดู cheap ดูเป็น rubber แบบนี้นะคะคออาจจะเป็นสีดำหรือสีแดงก็ได้ฝาก็จะเป็นแบบฝาแบบขุ่นๆไม่โปร่งแสงนะคะซึ่ง ขอยกว่าให้เป็นเวอร์ชันเนี้ยเป็นเวอร์ชันที่ complex และดีที่สุดของ Hypnotic Poison เท่าที่เคยใช้มานะคะอันนี้กล้าการันตีเลยเพราะผมก็ใช้ Hypnotic Poison มาแล้วหลายเวอร์ชันเนาะเดี๋ยวขอดูหาอีกเวอร์ชันหนึ่งให้ดูนะคะ อยู่ไหนนะ ครับ เอาเป็นว่าไม่หาแล้วกันเดี๋ยวอาจจะเป็นแบบทำให้ไลฟ์ยืดยาวไปแต่ว่าเอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวขออนุญาต สรุป Hypnotic Poison EDP นะคะซึ่งเราอยู่ด้วยกันมาตลอด1สัปดาห์เนี่ยเห็นโจหัวก็รู้แล้วว่าผิดหวัง นะคะเพราะว่าแฟนตัวยงยงโกเนี่ยมองหาความ complex นะคะมองหาความซับซ้อนแล้วก็กลิ่นที่มันจะเป็นกลิ่นที่ ทำให้คนจดจำอ่ะ มันไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมที่ดาดดาดทั่วไปอ่ะซึ่ง น้ำหอมแบบดาดๆทั่วไปหวานๆอย่างทุกวันนี้เนี่ยมันก็เยอะล้นตลาดไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะหา น้ำหอมที่เป็นกลิ่นที่น่าจดจำต้องพูดแบบนั้นนะคะเราก็ลองเสี่ยงดู blind กับ Hypnotic Poison EDP มาซึ่งผิดหวังค่ะนะคะ ตามโครงสร้างของ Hypnotic Poison เนี่ยนะคะมันจะมีอะไรบ้างมันจะมี อัลมอนด์เป็นหลักนะคะกลิ่นถั่วอัลมอนด์บดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะสวัสดีปีใหม่ทุกท่านก็จะมีกลิ่นถั่วอัลมอนด์บดนะคะหลักๆก็เป็นกลิ่นถั่วทองก้าหรือคัวมาลิน นะคะก็คือตัวเป็นตัวให้ความหวานวานิลา นะคะแล้วก็ licorice แล้วก็มะลิแล้วก็ดอกส้มเท่านี้เองนะคะซึ่งมันจะเป็นกลิ่นที่ temptation มากทุกคนได้กลิ่นวานิลาได้กลิ่นอัลมอนด์ได้กลิ่นทองก้าได้กลิ่นดอกส้มได้กลิ่นอะไรเงี้ยคือกลิ่นมันจะต้องหวาน มากมากใช่ไหมคะซึ่งจริงๆแล้วมันก็หวานจริงเพียงแต่ว่าในยุคก่อนเนี่ยนะคะตัวนี้เนี่ยมันจะมีเหมือนมีโน้ตมะพร้าวอ่ะผสมมาด้วยนิดนึง ไม่รู้ด้วยมะพร้าวหรือเปล่านะคะอยากให้มีรีวิวเทียนบ้างได้เลยค่ะได้เลยเทียนก็เป็นอะไรที่เราชอบเหมือนกันนะคะอย่างตัวนี้เนี่ยอาจจะบอกว่าไหนๆก็เอื้อมหยิบเทียนเลย เทียน Bath and Body Works นะคะซึ่งเป็นกลิ่น signature ของห้องเราอันนี้คือเป็นอันที่ตุนไว้นะคะกลิ่น Fresh Balsam เดี๋ยวนี้เราคุยได้ทั้งวันเลยกลิ่นเทียนเนี่ยอ่ะ <coughs> แต่ก่อนอื่นเรามาต่อก่อนคือ <coughs> กลายเป็นว่าเวอร์ชัน EDT เนี่ยนะคะกลิ่นมันจะมีความแบบลูกเล่นเดี๋ยวอัลมอนด์นวลนวลเขียวๆมาเดี๋ยววานิลาหวานๆมาแล้วก็แซมเจือมาด้วยกลิ่นของ มะลินะคะแล้วกลิ่นของแบบมะพร้าวกลิ่นมันเซ็กซี่แล้วก็ เย้ายวนมากเลยนะคะเป็นกลิ่นที่หอมฟุ้งทนกระจายเวอร์วังเราเคยใส่กลิ่นนี้เนี่ยแล้วก็ไปนั่งกอดกับเพื่อนผู้หญิงนะคะก็คือนั่งกอดนั่งอะไรไปเงี้ยซึ่งก็แบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยไม่เจอกันนานอ่ะคือกลิ่นอ่ะมันหอมติดตัวเพื่อนอ่ะจนแฟนเพื่อนที่บ้านอ่ะทักแบบว่าเธอเปลี่ยนน้ำหอมหรออะไรกลิ่นมันแรงแล้วกลิ่นมันแบบนั้นจริงๆนะคะแต่ในขณะเดียวกันมันเป็นกลิ่นที่แรงแล้วไม่ใช่แบบ heady strong อ่ะมันเป็นกลิ่นที่ นัว แล้วก็นวลนะคะมีความหวานบ้างแต่ว่าไม่ได้หวานแบบ sugaring หวานจาก coumarin หวานถั่วเนี่ยมันจะเป็นความ nutty หน่อยๆนะคะพอเราอ่ะหวังไว้มากแล้วเราก็หาแต่วินเทจตัวนี้เนี่ยใช้ พอมันมีตัว EDP มาเนี่ยที่เราว่าผิดหวังเพราะอะไร ที่เราผิดหวังเพราะว่ากลับกลายเป็นว่าความ complex ของกลิ่น ความล่องลอยของกลิ่นมันหายไปค่ะ มันเหลือแต่ความแบนนะคะ มันเหลือแต่ความแบน คือ เฟซว่าซ้ำใจตรงกัน คือมันเหลือแต่ความแบน มันพูดยากคือ กลิ่นเนี่ยนะคะ มันก็จะยังคงมีโน้ตหลักก็คือ licorice นะคะ มีอัลมอนด์นะคะ แล้วก็มีวานิลา มีมะลิ มีดอกส้มนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่ามันเพิ่มเติมความ smoky เข้ามา ถ้าเพื่อนๆเคยลองใช้น้ำหอมหวานๆหลายๆตัว มันจะมีพวกลักษณะที่แบบหวานจัดจนออกเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็ไม่ว่ากัน มันก็เป็นแบบนั้น คือมันหวานจัดจนออกเปรี้ยว แต่ประเด็นก็คือ เรารู้สึกว่าความล่องลอย กับความอบอุ่นที่แบบเหมือนชวนให้กอดอ่ะ มันหายไป มันเหลือแต่เป็นความหวานหยาดเยิ้ม ซึ่งเป็นเทรนด์น้ำหอมอยู่ในช่วงน้ำหอมผู้หญิงอยู่ในช่วงหลังๆนี้ตั้งแต่นับตั้งแต่La Vie est Belle เป็นต้นมาเนี่ย มันจะมีกลิ่นในเชิงที่หวานเยิ้มแบบไซรัปเนี่ยเข้ามาในน้ำหอม ถ้าถามว่าจากไหนก็คือพวกไอริสไวโอเลตเนี่ยในLa Vie est Belle แบบนั้นเลยนะคะ มันก็จะอยู่ในตัวนี้เนี่ยกลิ่นนี้เนี่ยเลยแบบ แล้วด้วยการเปลี่ยนสูตรหรืออะไรของต่างๆมันเนี่ยทำให้กลิ่น Hypnotic Poison EDP เนี่ยนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยพอมันเป็น EDP เราหวังถึงความเข้มข้นมากขึ้นนะคะ ความทนมากขึ้นแล้วก็ความฟุ้งที่มันมากขึ้นใช่ไหมคะ กลายเป็นว่าตัวนี้เนี่ยไม่ฟุ้งเลย นะคะความฟุ้งหายไป มีแต่ความหวานแหลมจัดจ้านออกมาแล้วกลิ่นแบนไม่มีมิติเราพูดแบบคำว่าแบนเนี้ยหลายครั้งแล้ว แต่มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ เป็นแบบนั้นจริง ๆ ก็คือ มันก็ทนอยู่นะ แต่ว่ามัน ไม่ฟุ้ง นะคะ มันตัดอัลมอนด์ออกไป อัลมอนด์จะน้อยลงกว่าตัว EDT นะคะ แต่ว่ามันจะเน้น floral มากขึ้น รู้สึกว่ามะลิเนี่ยจะมีพื้นที่ในนี้มากนะคะ ในขณะที่ วานิลาล่องลอยเนี่ยจะน้อยลงนะคะ ดังนั้นแล้วสำหรับแฟนพันธุ์แท้อย่างเรานะคะ เรากล้าพูดว่าเราเป็นแฟนพันธุ์แท้มะยมแดง EDT เนี่ยนะคะ ผิดหวังกับน้อง Hypnotic Poison Eau de Parfum มากเลย คราวนี้เนี่ยเราจะให้โอกาสน้องอีกตัวหนึ่งก็คือเดี๋ยวตัวนี้คงไม่ได้ใช้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองหาที่มันเป็น Vintage Version ที่มันเป็น มีคอหนังอะ มีคอหนังอยู่เนี่ยค่ะเห็นว่ายังสามารถซื้อได้ในเว็บ Strawberry ถ้ามันโอเคก็คือโอเค แต่ว่าขวดนี้เนี่ย คงแบบจะต้องหาให้ใครหรือว่าไม่ได้ใช้แน่นอน เพราะว่า มันแทนกันไม่ได้จริงๆนะคะ มันแทนกันไม่ได้กับตัว EDT จริง ๆ นะคะ เนี่ย EDT นะมันจะมีอัลมอนด์ หวานๆเจือมากับมะลินะคะ กลิ่นมีชั้นเชิง นะคะ แล้วก็ล่องลอยพริ้วไปตามลม แต่ว่า EDP ไม่มีแบบนั้นเลยนะคะอ่ะบ่นแล้วบ่นอีกไม่เป็นไร เรา move on กันนะคะ ถ้าเกิดว่าตัว EDP เนี่ยให้คะแนนก็เต็ม 10 ให้ 5 เท่านั้นเองนะคะไม่เก็บไว้ใช้ด้วยเดี๋ยวอาจจะขายหรืออาจจะให้ชาวบ้านไปเลยเนาะแต่ว่าวันนี้เราก็มาเริ่มลองใช้ตัว MFK นะคะ Maison Francis Kurkdjian นะคะ Oud Satin Mood นะคะในระดับความเข้มข้น Extrait de Parfum กันนะคะว่าเป็นอย่างไร ตัวนี้เนี่ยไม่เชิงว่าเห่อหรอกนะคะ เพราะว่าโกเคยได้ vial มาใช้แล้วนะคะ ซึ่งก็จะบอกว่าเป็น vial ที่แบบ เนี่ยใช้มาเราก็ยังเหลืออยู่เท่านี้เพราะว่ามันใช้นิดเดียวจริงๆอ่ะนี่ยังนึกไม่ออกเลยว่าถ้าเกิดว่าเราฉีดจากขวดเนี่ย2สเปรย์คงเต็มที่แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วคุณฟรานซิสนะครับฟรานซิสหรืออ่านว่าฟรองซัวก็ได้มั้งฟรานซิส MFK ละกัน คุณฟรานซิสเนี่ยนะคะ แกมีผลงานอยู่โลดแล่นอยู่ในวงการน้ำหอมเนี่ยมากมายนะ แกทำเป็นคนทำ NR นะคะ เป็นคนทำมัส ของ Narciso Rodriguez นะคะ แล้วก็ปรุงน้ำหอมให้โลลิต้าแลมปิก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายกลิ่นด้วยกันนะคะโกก็พอจะมีผลงานของคุณ Kurkdjian เนี่ยนะคะ เก็บไว้ บ้างนะคะอุ้ยแต่ว่าหลายตัวเนี่ยไม่ได้ชอบมากนะคะ ก็เลยไม่ได้มีไว้แบบ คือตัวดังๆของเขาอ่ะ ก็อย่างที่เรารู้กันก็Baccarat Rouge ใช่ไหม เอ๊ะแล้วเราเอาไปไว้ไหนอ่ะขอหาแป๊บนึงนะคะ อ๋อ อยู่นี่ไง หลาย ๆ ตัวของเขานะคะ ก็อย่างเช่นตัวดัง ๆ ก็เช่น Baccarat Rouge ใช่ไหมที่ดังกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ À la Rose ซึ่งปัจจุบันนี้มี À la Rose ฮอมโกก็จะมีเป็นตัว À la Rose อยู่ นะคะ แล้วก็จะมีตัว Baccarat Rouge Extrait นะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคืออะไรนะ ตัว Oud Silk Mood Oud Silk Mood แต่ว่าเป็น Extrait เหมือนกัน นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มคุยกันที่ Oud Satin Mood ก่อนนะคะ อูดเนี่ยนะคะจะบอกเลยว่าอูดเนี่ยเป็นน้ำหอมที่เป็นองค์ประกอบในน้ำหอมที่ส่วนมากแล้วโกจะไม่ค่อยชอบนะคะเพราะรู้สึกว่ามันสากแห้งแล้วก็กลิ่นมันรุนแรงเกินไปนะคะกลิ่นมันคือหลักๆเนี่ยเรารู้สึกว่าอูดมันมีความ masculine สูงนะคะเราไม่ค่อยชอบน้ำหอมที่มันเป็น masculine แบบนั้นนะคะเราก็เลยไม่ค่อยใช้จริงๆแล้วเราก็จะคุ้นเคยคนไทยเนี่ยคุ้นเคยกับอูดนะเพราะว่าถ้าไปซอยนานามันก็จะมีอูดใช่ไหมแล้วก็อูดแรกที่โกรู้จักก็คืออูดอิสฟาฮานของคริสเตียน dior ซึ่งตัวนั้นก็เป็นอูดที่ spicy นะคะแล้วก็ warm มากมันเผ็ดแล้วมันแรงมากแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็ตั้งหน้าตั้งตาเกลียดอูดนะคะเป็นคนมีอคติกับอูดที่สุดถามว่าโกเป็นคนเกลียดกลิ่นไหนที่สุดในบรรดาน้ำหอม structure โครงสร้างน้ำหอมที่แบบจะใส่ก็คืออูด เนาะแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยอูฐมันพัฒนาขึ้นนะคะแล้วก็มันจะมีกระแสอยู่ประมาณสัก3ปีที่แล้วมาเป็นช่วงเห่ออูฐคนฝรั่งก็จะเอาใจอาหรับมากอะไรอะไรก็ใส่อูฐไปหมดเงี้ยมันทำให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วอูฐเนี่ยแต่ละที่แต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะให้กลิ่นที่ต่างกันแต่ว่ายังไงก็ยังคงเป็นความ woody สากดิบในวงการน้ำหอมเนี่ยเขาเปรียบอูฐเหมือนม้าพยศอ่ะก็คือถ้าม้าพยศเนี่ยนะทำให้มันเชื่องได้มันก็จะขับมันก็จะขี่ไปได้อย่างรุนแรงรวดเร็วแต่ถ้าเกิดว่า you tame ม้าพยศไม่ได้มันก็จะแย่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เราเปิดใจนะคะก็คืออูฐ Infini ของดูซิตานะคะที่เราทำให้เราเปิดใจกับอูฐดังนั้นเนี่ยพอมีคนให้ Royal Oud Satin Mood เรามาเนี่ยนะคะก็เลยแบบกล้าใช้หน่อยอะไรเงี้ยซึ่งพอเอามาใช้ปุ๊บก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เพราะว่าอย่างที่รู้กันก็คืองานของท่านศาสดามหาศาสดาฟรานซิสเคอร์เจียนเนี่ยนะคะท่านใช้อูฐไม่แรงนะคะแกก็จะใช้อูฐแบบแห้งๆไม้ๆแค่นั้นเองแล้วก็ดันกลิ่นให้มันฟุ้งขึ้นมาด้วยกลิ่นอื่นนะคะดังนั้นเนี่ย Oud Satin Mood เท่าที่โกเคยใช้มานะคะจะบอกว่ากลิ่นที่มันเข้มข้นมากที่สุดนะคะกลิ่นที่เป็น main หลักของตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นกลิ่นไวโอเลตนะคะไวโอเลตดอกหรือใบไวโอเลตเนี่ยจะให้กลิ่นโทนหวานคล้ายๆน้ำตาลนะคะมันจะมีกลิ่นแบบนั้นน่ะดังนั้นเนี่ยกลิ่นจึงเป็นกลิ่นต้นตำรับของความฉ่ำเยิ้มนะคะ แกก็ถนัดงานแบบนี้เนาะคาริเจนเนาะเพราะว่าอย่าง Baccarat Rouge ก็จะมีความแบบ หวานน้ำเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะคะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ย มาจากอูฐนะคะกลิ่นหลักๆนะก็เป็นเพราะมันอูฐ Satin Mood นะเนาะมันต้องเป็นอูฐเป็นหลักแล้วล่ะแต่ว่าเป็นอูฐลาวนะคะอูฐลาวเนี่ยเป็นอูฐธรรมชาติที่เขาเชื่อกันว่าให้โทนกลิ่นอูฐที่ดีที่สุดอยู่ในปัจจุบันนะคะอูฐลาวจะเป็นอูฐที่แพงมากนะคะแพงที่สุดแหละนะคะแล้วก็มีกุหลาบบัลแกเรียแล้วก็กุหลาบจากเตอร์กีนะคะแล้วก็จะมีไวโอเลตแล้วก็วานิลา นะคะแล้วลองมาใช้ดูว่าเป็นยังไงเนาะสภาพก็จะเป็นแบบนี้แหละ นี่ถ้าเป็นตัว X-ray นะคะตรงนี้ก็ป้ายตรงนี้ก็จะเป็นสีทอง อันนี้เราได้มือสองมาจากคุณแก๊ปนะคะราคาดีมากเลย แต่ว่าได้มานานแล้วแหละเพิ่งมีโอกาสได้เปิดใช้เพราะว่าเห็นว่าช่วงนี้อากาศหนาวนะคะดังนั้นเราก็2สเปรย์พอเนาะนะคะเบาๆ ต้องแบบกดแบบไม่เต็มสเปรย์อ่ะ3แล้วนี่ พอไหมอีก4อันแล้วกัน4สเปรย์เบาๆนะคะเบาๆ กุหลาบนะคะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะแบบพูดเองแบบฟังเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยกูได้กลิ่นของลิ้นจี่นะคะลิ้นจี่กระป๋องในน้ำเชื่อม ไม่มีโนลิ้นจี่ในนั้นหรอกซึ่งก็ไม่แปลกอะไรเพราะจริงๆแล้วโนลิ้นจี่มันไม่มีจริงนะคะเขาใช้กุหลาบในการขึ้นกลิ่น นะคะเขาใช้โน้ตกุหลาบกับตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยนะคะในการขึ้นกลิ่นให้เป็นลิ้นจี่ดังนั้นเนี่ยกลิ่นในนี้นะคะมันจะมีบัลแกเรียกุหลาบบัลแกเรียกับกุหลาบเตอร์กีนะคะซึ่งก็ พอมันมาเจอกับความหวานนะคะของวานิลากับไวโอเลตเนี่ยมันทำให้กลิ่นเนี่ยมันฉ่ำเยิ้มนะคะแล้วก็คล้ายๆลิ้นจี่เชื่อม ถ้าดมใกล้ๆอ่ะถึงจะรู้ว่าเป็นกุหลาบ แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้มันลมพัดลอยๆผ่านมาเป็นออร่าเนี่ยมันจะได้กลิ่นเหมือนแบบน้ำเชื่อมลิ้นจี่เลย ไซรัปออกมานะฮะจริงๆแล้วเนี่ย Oud Satin Mood เนี่ยนะคะตัวที่ dominate note ที่สุดเนี่ยก็คือ ในช่วง top นะคะก็คือกุหลาบ กับ ไวโอเลต แล้วก็มีความอุ่นของวานิลาเจืออยู่ข้างหลัง นะฮะอูดมีหน้าที่แค่ทำให้กลิ่นมันสากขึ้นแล้วก็ดันกลิ่นทุกกลิ่นให้ฟุ้งขึ้น กล่าวกันว่าตัวเล่ากันว่าตัว Extrait de Parfum เนี่ยนะคะจะมีความลึก นะคะแล้วก็กลิ่นก็จะสงบเสงี่ยมเจียมตัวกับตัว EDP หรือ EDT ที่มันจะฟุ้งมากกว่าเนื่องจากมันจะมีโมเลกุลของ ตัว top note อะน้อยลงนะคะเพราะตัว Extrait เนี่ยก็จะไปเด่นอยู่ช่วงแบบ middle กับ base นะคะดังนั้นช่วง top เนี่ยมันจะไม่หอมเตะจมูกหรือฟุ้งมากนะแต่ว่าไม่จริงนะคะตัวนี้เนี่ยฟุ้งมากตั้งแต่ต้นจนจบนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเสร็จจากไลฟ์เนี่ยจะไปทานอาหารอินเดียด้วยรับรองว่า ทั้งซอยนะคะ ตอนนี้นะคะโกได้กลิ่นเป็นแบบลิ้นจี่เชื่อมๆนะคะหวานวานิลาลองหลังนะคะแต่มันเป็นความหวานเชื่อมๆที่อย่างที่บอกว่าคือคล้ายๆน้ำตาลเพราะว่ามันเป็นที่มามันมาจากไวโอเลตนั่นแหละ นะคะไวโอเลตจริงๆแล้วดอกไวโอเลตสีม่วงเนี่ยนะคะเราไม่ได้ใช้ดอกนะเราสกัดกลิ่นหอมจากใบนะคะกลิ่นหอมจากใบไวโอเลตเนี่ยจะให้ความหอมคล้ายๆน้ำตาลทรายนะคะเจอความอุ่นเข้าไปนะคะเจอกุหลาบเข้าไปเนี่ยนะคะมันก็เลยกลายเป็นแบบคล้ายๆกุหลาบราดน้ำเชื่อมนะคะแต่ว่าเวลาฟุ้งออกมาเนี่ย มันจะคล้ายๆลิ้นจี่ด้วยนะคะเมื่อตอนแรกดม ตอนนี้ลิ้นจี่ความเป็นลิ้นจี่เนี่ยค่อนข้างจางลง นะฮะหรือว่ามันอาจจะต้องแบบเป็นอาศัยลอยลมมันจะเป็นลิ้นจี่แต่ถ้าเกิดว่าดมแบบ แนบๆแบบนี้นะฮะก็เป็นกุหลาบนั่นแหละ เป็นกุหลาบนะฮะแต่ว่าเป็นกุหลาบที่ไม่ได้สดเขียว เป็นกุหลาบที่หวาน นะฮะเป็นกุหลาบที่หวานด้วยวานิลาด้วยไวโอเลตที่ดันเข้ามาแล้วก็มีอูดนะฮะสักๆฟุ้งขึ้นมาด้วยนะฮะกลิ่นในอูดจะทำให้มันแรงขึ้น เนาะจริงๆตัวนี้นะคะ Extrait Perfume เนี่ย2สเปรย์เนี่ย 2 สเปรย์ก็พอแล้วนะคะ แล้วก็ติดทนนานรับรองการันตีว่า 12 ชั่วโมง up ถ้าคุณไม่อาบน้ำก่อนนะคะ ฉีดลงผ้าพันคอที่เป็นขนสัตว์ หรือว่าฉีดลงเสื้อโค้ทที่มันแบบหนาๆหน่อยเนี่ย การันตีว่าติดทนเกือบเดือน นี่ใช้มาแล้วนะคะวันนั้นฉีดแค่ซอกคอไป2ปื้นเนี่ยใช้ไวออลฉีดซอกคอไป2ปื้นเนี่ยนะคะแล้วก็ใช้ผ้าพันคอขนสัตว์ห่มไป แล้วก็ ห่มไปสักวัน2วันผ้าพันคอขนสัตว์เราก็จะรู้กันว่ามันจะไม่ค่อยซักใช่ไหมมันจะซักบ่อยไม่ได้เราก็แบบมาผึ่งๆแล้วก็ พับเก็บเข้าตู้ แล้วก็เอามาใช้อีกทีหนึ่งแบบเมื่อแบบหลายเดือนผ่านไปโอ้กลิ่นยังอยู่ อันนี้ต้องยอมนะฮะยอมใครยอมอูดนะครับเพราะกลิ่นที่เหลือเนี่ยจะเป็นกลิ่นอูดกุหลาบแบบหวานๆสักๆนิดหน่อยแล้วก็วานิลาเนี่ยก็เป็นอีกโน้ตหนึ่งที่กลิ่นติดทนนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าพออูดมาวานิลามานะคะเจอกับกุหลาบกล่อมเกลาเข้าไปแล้วเนี่ยหนึ่งจะเป็นกลิ่นที่ทนมาก นะคะสองเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างเป็นมิตร อยากลองน้ำหอมโปรดเชอรี่น้ำเชื่อมหอมจริงๆไหมคะเห็นมีแต่คนบอกว่าหอม คุณปกเกต ไอเชอรี่น้ำเชื่อมเนี่ยนะคะ ทางแบรนด์บอกว่าปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยนะคะขายได้เกือบเป็นหลักล้านขวดอะ เป็นหลักล้านขวดนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยมันต้องหอมแน่นอนค่ะถ้ามันไม่หอมมามันขายไม่ได้ขนาดนั้นหรอกนะคะดังนั้นถ้ามีเวลาก็อยากจะให้ไปลองดมกันคุณอาเอียนมากแม่เนี่ยสี่สเปรย์ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วโกรู้สึกว่าอูดเนี่ยมันมาตัดความเอียนของพวกน้ำเชื่อมอะไรเงี้ยให้น้อยลงแต่ว่าอย่างที่คุณอาเกลียดแหละเรื่องของความเหนอะหนะอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่นะคะเพียงแต่ว่ามันแบบไม่ได้เหนอะหนะแบบเนยนมขนมอบอะไรขนาดนั้นนะมันกูมองมันก็ไม่ได้ถึงกูมองมากอะนะคะแต่ว่ามันเรียกว่าได้ว่าแบบอาจจะเป็น floral gourmand มั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ เอียนไหม ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะแต่ว่าถ้าเอียนของเราเนี่ยเราเอียนแบบ เราเอียนตัวเนี้ย เหม็นขี้หน้ามันด้วย นะคะ Satin Mood ผมว่าหวานกว่า Silk Mood Satin Mood อ๋อใช่ เรามีตัวไหนนะ เรามี Silk Mood ปะวรัญยูคุณวรัญยูนะคะเรามี Silk Mood มา เรามี Silk Mood Silk Mood เขาว่ากลิ่นมันจะสาวแล้วก็เน้นไปทาง masculine มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ๋อแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนาะคำว่ามันจะมีพวก Cashmere Mood Silk Mood Satin Mood เนี่ยเป็นสิ่งที่เราชอบเวลาเราเขียนรีวิวน้ำหอมเราจะชอบรีวิวน้ำหอมไปกับเสื้อผ้าเพราะว่ามันจะให้อารมณ์ต่างกันดังนั้นเนี่ยพอมันเป็น Satin Mood ให้นึกถึงผ้าซาตินหนาๆที่มันค่อนข้างพลิ้วนะครับเวลามันทิ้งตัวสวยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบนั้นส่วน Silk Mood เนี่ยน่าจะมีความเบากว่าความ creamy มันน่าจะน้อยลงส่วนแคชเมียร์น่าจะมีความอุ่น warm หนากว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดจะเทียบกับแบบลักษณะของผ้าเนาะยังไงก็ตามนะคะไลฟ์นี้ก็พอสมควรแล้วขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมกันเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะโกจะมา อยู่กับตัว Oud Satin Mood เนี่ยตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ แล้วก็เราค่อยมาสรุปกันว่าพึงพอใจมากแค่ไหนอะไรอย่างไรนะคะ เพราะว่าตลอดที่ใช้มาก็ใช้เป็นแบบ vial แบบนี้นะคะ พอมาใช้ขวดเต็มๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วค่อยมาเจอกันนะคะ สัปดาห์นี้ก็ลาไปก่อนแล้วก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะอ๋อ แล้วก็ตั้งใจจะทำแบบน้ำหอมที่ใช้บ่อยที่สุดเมื่อปีที่แล้วด้วยนะคะยังไงก็ ติดตามดูได้นะคะ เดี๋ยวติดตามดูถ้าเกิดว่า ไม่ติดอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองทำรีวิวน้ำหอมกลิ่นที่ใช้บ่อยที่สุดในปีที่ผ่านมา ต้องบอกว่าใช้บ่อยที่สุดนะคะ ไม่ได้ชอบที่สุด สัปดาห์นี้สวัสดีปีใหม่ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ